สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีอะไรน่าสนใจมาลอง test ให้ดู นั่นก็คือการ test สาย Auto Sonic Wave แบบเต็มสูบนั่นเอง ซึ่งก่อนอื่นเนี่ย คือที่มันน่าสนใจก็เพราะว่าตั้งแต่อัปเดตเลเวล 185 มาเนี่ย สกิล Sonic Wave มันก็ได้รับการขยายเลเวลสกิลนะครับ ขึ้นไปอยู่ที่เลเวล 10 ทำให้ damage เนี่ยมันก็แรงขึ้นมาเยอะเลย คลิปนี้เนี่ยนอกจากเราจะมาทดสอบกันแล้วเนี่ย ผมจะมาให้ความคิดเห็นที่หลังด้วยแล้วกัน เผื่อว่าใครที่คิดจะเล่นจะได้เอาไปประกอบการตัดสินใจได้ ผมจะอธิบายเซตแบบคร่าวๆก่อนก็แล้วกันนะ คือของเนี่ยผมใช้ของจากสายคริแทบทั้งหมดเลย ซึ่งผมก็เคยอธิบายไปแล้วนะครับ พวกของสายคริในคลิปที่แล้วนะ เผื่อใครที่ยังไม่ได้ดูเนี่ย ผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกัน ที่จะพูดถึงก็คือพวกไอเทมที่เอามาแทนนะครับ ทีนี้เรามาเริ่มจากอาวุธกันก่อนเลย ก็แน่นอนสาย Sonic Wave อาวุธที่ใช้ก็จะเป็นอะไรไปไม่ได้ นอกจาก Oriental Sword นะครับผม ซึ่งผมใช้เนี่ยจะเป็นบวก 12 นะครับ คุณสมบัติก็ตามนี้ ทุกการอัปเกรด 2 ขั้น Attack บวก 10 ทุกการอัปเกรด 3 ขั้น Damage Sonic Wave เพิ่ม 10%เมื่ออัปเกรดถึงบวก 9 เมื่อทำการโจมตีธรรมดา มีโอกาสออก Sonic Wave Level 2 แต่ถ้ามีเลเวลสูงกว่าก็จะออกที่เลเวลสูงสุด ที่อัปเกรด10บวก11 อาวุธจะไม่มีวันเสียหาย ก็เอาง่ายๆว่าอาวุธเนี่ยมันแทบจะบังคับให้เราตีบวก 11 เลยแหละ เพราะถ้าไม่บวก 11 เนี่ย ถ้าเกิดว่าเรากด rune อาวุธก็จะมีการพังนะครับผม คือถ้าจะเล่นเนี่ยผมแนะนำว่าให้กดบวก 11 แม่งไปเลยครับ ส่วนการ์ดที่จะใช้ก็จะเป็นแวนเขียวนะครับ เพราะว่ามอนส่วนใหญ่เนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีขนาดเล็กอยู่แล้วนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นขนาดกลางไม่ก็ขนาดใหญ่ เพราะฉะนั้นแวนเขียวก็จะดีที่สุด ต่อมาเนี่ยของนะครับ ของสวมใส่ที่มันแตกต่างจากสายคีแท้ ก็จะมีเครื่องประดับนะครับ ใส่เป็นแหวน Illusion Booster แทน Dog Tag เพราะ Dog Tag เนี่ยมันเกิดมาเพื่อคู่กับ Lindy Hop ก็คือถ้าเกิดเราไปใส่ Dog Tag เนี่ยมันจะได้แค่ Attack 40 กับ Magic Attack 40 ก็คือผลประโยชน์เนี่ยมันน้อยมากนะ เปลี่ยนมาใช้ Illusion Booster เนี่ยคุ้มกว่านะครับ แน่นอนครับ ออปชันก็จะเป็น Expert Archer เพิ่ม damage ระยะไกล 10% ก็มีผลดีกับสกิล Sonic Wave อยู่แล้ว ต่อไปก็จะเป็น Off Critical เพื่อเพิ่ม damage crit แล้วก็ Crit Rate อีกนิดหน่อย สุดท้ายก็จะเป็น Attack Delay ที่เอาจริงๆก็ไม่จำเป็น เพราะว่า SPD เนี่ยมันก็ 193 อยู่แล้ว แต่ก็ไม่รู้จะออฟอะไรแทน ส่วนการ์ดเนี่ยก็จะเป็น Gold Scaraba นะครับ เพราะว่าจริงๆเนี่ยไอ้ประดับอันเนี้ยผมยืมจากสายร้อยหอกมาแค่นั้นเองนะ ส่วนที่เหลือก็หาอ่านกันเอานะครับ ผมอธิบายไปในคลิปก่อนละขี้เกียจอธิบายซ้ำ ในส่วนของ costume คอสอาวุธเนี่ยผมใช้เป็น Rune Knight Weapon Shadow บวก10นะครับ ก็เราจะได้ damage Sonic Wave 20% และ 5% ทุกระดับการตีบวก ซึ่งถ้าเกิดว่าเราใส่ที่บวก10 ก็จะได้ damage Sonic Wave 70% รวมกับดาบบวก12 ก็ได้เป็น 110% เป๊ะๆหรือถ้าเกิดว่าใครดาบบวก11 เนี่ย ก็จะมาได้อยู่ที่ 100% พอดีนะครับ แต่ก็นั่นแหละ วิบากกรรมของสาย Sonic Wave เลยครับ เพราะว่าไอ้ Shadow ส่วนสำคัญเนี่ยมันเป็นส่วนอาวุธ เราจึงไม่สามารถใส่เจาะร้อยเก่าได้ แล้วมอนแต่ละตัวเนี่ยแข็งๆทั้งนั้น สุดท้ายก็ต้องไปพึ่งเซตเจาะทอง อ่ะว่าแล้วก็มาพูดถึงเซตเจาะทอง ในส่วนของเสื้อโล่กับเท้านะครับ ก็จะใส่เป็นเซตเจาะทอง มาแทนที่เซต Physical ฟ้า จริงอยู่ที่ค่า Attack เนี่ยมันจะหายไปเยอะ แต่ในหลาย ๆ กรณีเนี่ยเราก็อยากจะไม่สนค่า def ของมอนไว้ก่อน ในเคสนี้ก็ใช้ตามสถานการณ์ไปครับ มันจะมีสถานการณ์ที่เซต Physical ฟ้าทำได้ดีกว่า และมันก็จะมีสถานการณ์ที่เซตเจาะทองเนี่ยทำได้ดีกว่า อันนี้ก็ต้องไปพลิกแพลงกันเอาเอง อ่ะ ของที่ใส่แตกต่างจากเซตคริธรรมดาเนี่ยก็มีประมาณนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไป test damage กันหน่อยดีกว่า ซึ่งผมอ่ะจะไป test กับมอนเรดิกแล้วก็เรดิกอาร์เชอร์ใน Abyss Glass Hem นะครับ เพราะว่ามอนที่นั่นเนี่ยถึกมากนะ ต้องใส่เจาะร้อยถึงจะแรง จะได้เทียบให้เห็นความต่างกันไปเลย ระหว่างเซต Lindy Hop กับเซต Auto Sonic Wave ก็เดี๋ยวจะฆ่ามอนก็สักเซตละ10 ตัวนะครับ buff ทุกอย่างจัดเต็มหมด แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาเจอกัน เอาละหลังจากที่เรานะครับไล่ทำการบดขยี้นะบดขยี้จนกระทั่ง Relic เนี่ยมันต้องลาโลกไปจำนวนมาก ก็บอกได้เลยว่ามันสะใจทั้ง 2 แบบ คือถ้าใครจะเล่นเป็น main เนี่ยณตอนนี้นะ ก็เล่นได้แล้วทั้งคู่นะครับ สาย Lindy Hop ก็จะได้ลูกหนักกว่า แล้วก็ยังได้ Auto Ignition Break Level 3 ที่เสริมความแรงด้วยหมวกแลบอีกด้วย ในขณะที่ Oriental Sword damage เบากว่าชัดเจน แต่ได้ลูกหนักจาก skill มากกว่า จริงๆ เนี่ยผมจะแนะนำว่าชอบสายไหนอันเนี้ยเล่นไปได้เลยนะ เก่งทั้งคู่ แต่ถ้าให้เลือกผู้ชนะจริงๆ เนี่ย ผมยังต้องเลือก Lindy Hop นะครับ จริงอยู่ที่ตีบวกมันก็ตีบวกมากกว่านะเพราะ Lindy Hop เนี่ยบวก 14 แต่ว่าต่อให้ Lindy Hop เนี่ยบวก 12 เท่ากัน ผมว่าก็ยังเหนือกว่าอยู่หน่อยๆเพราะว่า combo กับ Dog Tag นี่แหละ แต่มันก็ไม่ได้เยอะนะ จบมอนช้าไวจริงๆ มันอยู่ที่อัตราติด auto skill นั่นแหละ ซึ่ง Oriental Sword เนี่ยถึงจะติด Sonic Wave บ่อย แต่ก็ไม่ได้บ่อยพอที่จะสร้างความแตกต่างได้เยอะ กลับกันถ้าเกิดว่ามันบังเอิญออกบ่อยเนี่ย DPS แซง Lindy Hop ไปเยอะพอสมควรเลยครับ และสิ่งที่ผมเนี่ยอยากจะเสริมอีกนิดนึงสำหรับ skill Sonic Wave ในอนาคตเนี่ยแน่นอน skill มันจะได้รับการ buff เพิ่มอีกนะครับ ที่สำคัญเดี๋ยวมันจะสามารถตีติด cri ได้ด้วย คือออก skill ทีเนี่ยมอนคงลาโลกไปไวมากๆเลย เพราะงั้นอนาคตของ skill นี้สดใสแน่นอน แต่รายละเอียดนั้นก็ลองไปหาฟังเอานะครับ เพื่อเป็นการสรุปอีกทีเนี่ยสาย Auto Sonic Wave ตอนนี้ถ้าอยากจะเล่นเป็นสายหลักเลยได้ไหมคำตอบคือได้ ได้แน่นอนไม่ต้องสงสัยเลย แต่ก็จะขอเตือนอะไรไว้อย่าง คือถ้าเกิดคิดจะทำของมาเล่นแล้วก็ขอให้อยู่กับปัจจุบันเอาไว้นะครับ คือเกม Ragnarok เนี่ยมันเอาแน่เอานอนกับอนาคตไม่ได้นะครับ ตัวอย่างเนี่ยมีให้เห็นแล้วกับไอเทมไทยประดิษฐ์ต่างๆ ที่เราไม่คิดว่ามันจะเข้ามาอย่างอะไร Subject Cave หรือกับอีกาดำอย่างเงี้ย ผมจึงไม่แนะนำให้แบบเฮ้ยทำของรอไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าอนาคตเนี่ยจะเป็นยังไง ถ้าอยากไปให้สุดก็ทำเลยนะครับ อยู่กับปัจจุบันไว้ครับ สำหรับวันนี้ก็จบการรีวิวนะครับผม แล้วเดี๋ยวมาดูกันครับว่าคลิปหน้าจะมีอะไรมาลง ก็วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ